สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนลค่ะ วันนี้ลุงจะพาไปเที่ยว จุดชมวิวของเดนมาร์ก
ตรงนี้จะเป็น ลุงกำลังซื้อบัตรอยู่นะคะ แล้วก็พนักงาน อธิบายนะคะ ทางขึ้นทางลงยังไงนะคะ วิธีขึ้น ให้ขึ้นทางไหนลงทางไหนอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ ต้องถามนะคะว่า จะขึ้นยังไงลงยังไงต้องทำยังไงบ้างอะไรประมาณนั้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีอีกรอบนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะมาถึงแล้วนะคะ ก็พอเข้ามาเราก็จะมาซื้อบัตรนะคะแล้วก็จะมีที่ตอกบัตรอยู่ตรงนี้นะคะ ทางเข้าตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาก็จะมี information นะคะ ให้เขา ถามหรืออะไรได้ค่ะ ทุกอย่างแล้วก็ เขาก็จะซื้อบัตรเข้ามาแล้วเราก็จะมาตอกบัตรตรงนี้เข้าออกนะคะ ขาเข้าทั้งขาออกนะคะ ไม่งั้นก็จะหลงป่าหรืออะไรเนาะค่ะ นี่ค่ะลุงเดินไปโน้น พอตอกบัตรเสร็จก็เข้ามาเลยนะคะ นี่ค่ะ เดินเข้ามามันจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ยาว ยาวมากค่ะนี่ สะพานข้ามสูงด้วยนะคะนี่ นู่นค่ะ ก็จะเป็นสะพานอย่างนี้นะคะ วงๆคล้ายๆนาฬิกาทรายนะคะ เป็นจุดชมวิวเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของเดนมาร์กนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเดินวนไปอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นสะพานอย่างนี้นะคะ ขึ้นไปยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ บนหาดนู่นเลยค่ะ ดูซิลุงจะเดินไหวไหม <laughs> มันสูงนะคะ คือมีท่านเศรษฐีคนหนึ่งนะคะ เขาขี้เกียจเดินไปชมวิวบนยอดเขา เขาก็เลยทำทางขึ้นมาแบบนี้นะคะ
Om.
จะมีสถานที่หลายหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เด็กๆเยอะมากค่ะนู่น ปีนเขาป่ายเขาเนาะค่ะ
Så kan hun gå igennem den der, og så skal hun gå over på den anden her. Det er en lang tur, du. Prøv at se en svævebane der også, kan jeg
ย่า ในเข้ามาข้างในจะมีทุกอย่างเลยนะคะ ให้เด็กๆได้เล่นได้โหนได้ห้อยอะค่ะนะคะ เต็มไปหมดค่ะ อ่ะเล่าต่อค่ะ เนี่ยค่ะท่านเศรษฐีเขาก็เลยมีความคิดที่ดีนะคะ สร้างสะพานสร้างเป็นทางเดินขึ้นมาง่ายๆเขาก็เลยสร้างทางเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นไปอย่างเงี้ยโน่นๆเนาะค่ะ นู่นค่ะ อีกไกลนะคะเพื่อนทั้งเดินมาเนี่ยค่ะ เป็น หลายโลอยู่ค่ะ เห็นลุงบอกนะคะ แต่ก็ พวกแฮนดี้ขับอะไรอย่างเงี้ยพิการอะไรอย่างเงี้ยเรื่องรถเข็นมาได้นะคะเนี่ยค่ะ มาช่วงนี้จะสวยเพราะว่าเป็นฤดูใบไม้ร่วงเนาะค่ะ แล้วถ้ามาหน้าหิมะก็จะสวยไปอีก เพราะว่าทุกอย่างมันก็จะขาวไปหมดเนาะค่ะนี่ค่ะ ทางขึ้นนะคะเพื่อนๆจะขึ้นแบบไม่สูงอะค่ะ ขึ้นเลียบดอยมาว่ากันเถอะนู่น มองไปก็จะเป็นแม่น้ำภูเขา นู้นเลยนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่จุดชมวิวเลยนะคะ เหมือนป่าเห็ดเลยค่ะเพื่อนๆ
Så skal du sætte den over på den anden, inden du tager nummer 2 af, ikke?
นี่ค่ะตลอดทางเดินขึ้นมานะ คะก็จะมีที่เขา
Det er klart, så falder du ikke bedre.
ของเล่นนะคะเขาเรียกอะไรห้อยโหนนะคะโหนสลิงนะคะตามทางมายาวตลอดเลยนะคะหรือจะเดินมาก็ได้หรือจะ โหนสลิงมาก็ได้นะคะนี่ค่ะ จะขึ้นไปจนถึงจุดยอดเลยนะคะจะถึงทาง ที่เป็น จุดชมวิวเลยค่ะ นู่นค่ะ เห็นเขาขึ้นกันขึ้นอยู่ตรงนู้นค่ะ <laughs> ไปค่ะเดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะเดินมาประมาณ1 กิโลแล้วค่ะ ทางเดินเนี่ยนะคะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเจอหอนาฬิกาจะชมวิวหอนาฬิกาตรงนั้นนะคะ บรรยากาศค่ะ อากาศกำลังดีเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะจะมีป้ายบอก ห้ามหมาห้ามสูบบุหรี่ห้ามกินอาหารทุกอย่างค่ะ มีแคมเมล่า ยาวไปนู่นเลยค่ะไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆจะเห็นอยู่หลังตรงนั้นนะคะ หลังต้นไม้นะคะ ดูค่ะความสูงความใหญ่ก็จะสูงเท่าต้นไม้เลยนะคะ สูงเทียมประมาณต้นไม้นะคะต้นไม้เดนมาร์กเพื่อนๆดูนะคะนี่ นู่นค่ะ สูงมากเนาะค่ะยังไม่ถึงนะคะไปค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆเข้ามาถึงแล้วนะคะ เดินมาถึงแล้วค่ะเดินเข้ามา1 กิโลนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทีละชั้นละชั้นนะคะ ทั้งหมดจะมีประมาณ อ้าวฮันนี่ สแกนอีกสแกนอะไรอีกนั้นจ้ะ เนาะโอเค <laughs> เขาเข้ามามันจะมีวิดีโอแล้วก็ มี ให้สแกนอะไรก็ไม่รู้ นะก็กลัวเดี๋ยวเขานี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นน อย่างงามอย่างสวยค่ะนุ่น ป๊าด เราจะขึ้นไปกันนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันค่ะ นี่ค่ะ ครั้งหนึ่งในเดนมาร์กนะคะให้เพื่อนๆพามา ถ้ามาเดนมาร์กนะคะให้มาเที่ยวนะคะนี่ค่ะ สวยมากค่ะ ห้ามสูบบุหรี่ห้ามกินอาหารนะคะเพื่อนๆคะ โอ้โห
Okay, så langt. Man falder, når man kigger.
ดูค่ะ โอ้โหเพื่อนๆดู มันสูงมากนะคะนี่ค่ะเวลาเราจะขึ้นเราต้องมาตอกบัตรตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วมันก็จะดังเปิดประตูให้เราเข้ามาค่ะ แล้วก็จะขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นบางบันไดม้าขึ้นได้ม้าขึ้นได้ประมาณนั้นนะคะ ลุงไปเคาะ นี่ค่ะมันจะวนขึ้นไปเป็นชั้นชั้นอย่างนี้นะคะ จนถึงข้างบนสุดจุดชมวิวข้างบนสุดนู่นเลยค่ะเพื่อนนู่น นู่นนะคะ อันนี้คือข้างล่างนะคะนี่ ลงมาอย่างนี้เลย ค่ะ ไปค่ะขึ้นไปกัน นี่ค่ะเพื่อนๆนะ ขึ้นมากลางทางแล้วนะคะเนี่ย แต่ไม่ไหวค่ะ ดู ล้างเนื้อนนค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะคะ นี่ เหนื่อย เหนื่อยแล้วค่ะ เหนื่อยแล้วค่ะเนี่ย ลุงก็ยืนรออยู่ มันขึ้นมาประมาณครึ่งทางแล้วนะคะเดี๋ยวก็ถึงข้างบนจุดชมวิวแต่เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้นะคะว่า นี่ค่ะ ข้างบนเดี๋ยวจะมี ต้นไม้นะคะ นี่แสดงว่าเรายังอยู่ยอดไม้แล้วนะคะแต่ว่าเราจะขึ้นไปอีกครึ่งทางค่ะ จะเป็นจุดชมวิวอย่างนี้นะคะ เดิน เดินวนวนวนขึ้นเหมือนหอนาฬิกาทรายอะค่ะมันจะ ข้าง
Det er det i midten.
เนี่ยชั้นเนี้ยลุงบอกว่ามันเป็นตรงกลางแล้วค่ะยังต้องขึ้นไปอีกครึ่งทางค่ะเพราะว่า มันจะเป็นคล้ายๆหอนาฬิกาทรายนะคะนาฬิกาทรายนะคะคือ ต้นกว้างแล้วก็จะตรงกลางจ้อมเข้ามาจ้อมเข้ามาแล้วก็จะบานขึ้นบานขึ้นข้างบนนะคะ ครึ่งทางค่ะตรงนี้ค่ะ เนี่ยตรงยอดไม้พอดีเลยค่ะเนี่ยค่ะครึ่งทางนะคะไปค่ะสู้ๆไปข้างบนกันต่อค่ะลุงบอกว่า จะจักจี้ท้องนะขึ้นมาสูงๆแบบนี้นะ <laughs> นี่ค่ะ เริ่มเห็นวิวแล้วนะคะเพื่อนๆ ฝรั่งสมัยแต่ก่อนเขาก็ฉลาดอยู่เหมือนกันนะคะว่า ทำยังไงฉันจะไม่ต้อง <laughs> อยากขึ้นไปดูวิวสวยๆเขาก็ทำอย่างนี้เนาะค่ะเนี่ยค่ะ คนมีตังค์อะค่ะทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดเนาะนี่ค่ะ สวยๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะสวยแล้วค่ะ นี่ค่ะนู่นเห็นโบสถ์ลิบๆอยู่นู่นค่ะ สวยแล้วนะคะ ไปค่ะ
Og det her, det er jo bare et jordstykke, de har, ikke? Så der er mange af de
ขึ้นมาข้างบนสุดแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเขาจะมีป้ายบอกเลยค่ะว่าเรายืนอยู่ตรงจุดนี้เราจะมองเห็นอะไรอะไรนะคะเนี่ยค่ะรอบสุดนะคะ
Ja, det er lufthavnen.
รอบสุดทุกอย่างเลย นี่ค่ะ ดูตรงไหนยืนตรงไหนมันจะเห็นได้หมด
Kastrup Kontroltårn, det er lufthavnen.
นี่อันนี้ก็จะเห็น สนามบินเดนมาร์กนะคะนี่ค่ะ จะเห็นค่ะถ้าใครเอากล้องมาก็เรายืนตรงนี้ก็จะเห็นนะคะนี่ ยืนทุกจุดในจุดนี้จะมีรอบเลยนะคะรอบไปตรงนู้นนะคะตามเนี่ยค่ะตาม ราวเขาเนี่ยค่ะ จะมีทุกจุดเลย360องศานะคะ บอกว่าจะเห็นอะไรอะไรประมาณนั้นนะคะ
Skyder vi også. Gå lidt tilbage, og så tager du to.
ลุงบอกว่ากลัวนะทำโทรศัพท์หล่น นี่ค่ะเพื่อนๆขึ้นมาถึงจุด สูงสุดแล้วนะคะนี่ นี่ค่ะสวยมากเลยขึ้นมาข้างบนแล้วนะคะ
Der var nord.
ทิศเหนือนะลุงบอกทางนี้ทิศใต้ทิศใต้ทิศเหนือค่ะ เขาจะมีสัญลักษณ์บอกค่ะนี่ แล้วก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆอันนี้คือจุดสูงสุดชั้นบนสุดแล้วค่ะ ขึ้นมาจะเป็นเหล็กทั้งนั้นเลยนะคะเหล็กหนาๆนี่แหละค่ะเขาจะทำเป็นทางเดินขึ้นมา หมูหมาขึ้นมาได้หมดค่ะนี่ นะคะเพื่อนๆ
Ja, det er øst.
เนี่ยจะมีทิศทางบอกหมดแล้วนะคะนี่ ทิศเหนือทิศใต้ตะวันตกตะวันออกค่ะ พอขึ้นถึงมาจุด สูงสุดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆชมนะคะนี่ค่ะประมาณสัก2 นาทีได้จะได้แล้วค่ะข้างบนสุดเนี่ยค่ะ ดูค่ะนักท่องเที่ยวไทยจีน มีทุกประเทศเลยค่ะฝรั่งเศส มาคนละภาษาเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ก็วิวสวยมากเลยค่ะ ถ้าเป็นหน้าหิมะก็จะขาวไปหมดนะคะถ้าเป็นหน้า summer ก็จะเขียวไปหมดค่ะแต่ตอนนี้หน้าใบไม้ผลิก็จะออกประมาณนี้นะคะ นู่นค่ะ เห็นถนนซูเปอร์ไฮเวย์อยู่โน่นเลย ลมแรงหน่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ ตรงนี้มีลมแรงค่ะไป นี่นะคะ นี่ค่ะลุงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้พาลุงพามาเที่ยวนะคะ จุดชมวิวหอนาฬิกาทรายของเดนมาร์กค่ะนี่ค่ะ คลิปนี้วันนี้ต้องขอตัวแล้วนะคะนี่ค่ะพามาเที่ยวพามาจุดชมวิวนะคะอย่าลืมนะคะใครมาเที่ยวเดนมาร์กก็อย่าลืมมาเที่ยวค่ะหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของเดนมาร์กนะคะ หอนาฬิกาทรายจุดชมวิวค่ะที่สูงที่สุดในเดนมาร์กเลยค่ะนี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะฝากบ้านนอกบ้านนา ชาแนล นะคะฝากเป็นกำลังใจให้นาเด้อจ้านี่ค่ะ สวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบายค่ะนี่ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะว่าจะพาไปดูอะไรอีกนะคะ นี่ค่ะวิวสวยมากๆเลยค่ะ จบด้วยลุงเนี่ยเนาะค่ะ